ไปแล้วนะคะ วิ่งไปหาพ่อหรือเปล่าวิ่งไปหาแม่เกดเลยนะคะ โอ้แม่เกดเรียกไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel นะคะ พาน้องออกมาเล่นนะคะ ออกมาเล่นข้างนอก วิ่งออกกำลังกายยามเช้าๆนะคะ หนูก็วิ่งสิคะ เดินตามพ่อมาแล้ว
โอ้ยสบายจังโอ้ย โอ้โอ้รุนแรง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  โอ้รุนแรงรุนแรง รุนแรง โอ้รุนแรงโอ้รุนแรงโอ้โอ้โอ้รุนแรงโอ้โอ้โอ้รุนแรงโอ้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 พ่อรุนแรงโอ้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 ยังที่นอนพ่อ
โอ้ พังหมดเลย นานๆทีนะคะนานๆทีได้ <laughs>
เตะ
เตะออกเลย
เตะเตะขาหน้า
ออกเลยพ่อออกเลยพ่อที่นอนหนูนี่นี่เห็นไหมของหนู
โอ้ไล่ที่นอนไล่ออกจากที่นอน
โอ้เตะสูงเตะไม่ไม่แม่จ๋าหนูเตะเก่งมากเลยหนูเตะสูง
วิธีไล่ออกจากที่นอนนอนตรงนี้ดีกว่าโอ้ยไปทำอะไรรถพ่อเหรอพี่
ไปแล้วไปแล้ว
มาดิ
<laughs>
ไอ้บุญทำอะไรรถพ่อ
โอ้ไปเอาเอาอาหารก่อน
โอ้ยไอ้รุนแรงรุนแรงโอ้โอ้ โอ้
โอ้โหถอยอีกโอ้มีการถอย
โอ้ โอ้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  รุนแรง ออกมาได้รุนแรงไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไหนไปทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดัก
พี่ดำพี่ขาวพี่ขาวพี่ขาวเร็วๆพี่ขาวพี่ขาววิ่งขาววิ่ง
เอาเอง ไล่กัดขาเลย
<laughs>
โอ้ย
โอ้โหรถ
โอ้ยไป
รถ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 
โอ้ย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 รุนแรงรุนแรง
โอ้โหทำไมเร็วจังเลยทำไมเร็วจังเลย
รุนแรงมากอ่ะ
โอ้ไปฟ้องไม่เกตแล้วนะคะ
โอ้ยเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว โอ้ยนอนที่นอนสบายจังโว้ย เออสบายจังโว้ย
มาดูนะคะแม่แม่จ๋า
โอ้ยคนรถ
จ้างฟังจริงๆนะ
ไปผม
โอ้
เล่นรถพ่อแล้ว
เตะรถโอ้เตะรถพ่อเลย
ไปบุญ อะไร อะไรโอ้เตะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
โอ้จะปีนบ้านจะปีนบ้านนี่
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ขาหลังนะคะเตะมั่วเลย
คุณ
เอาเอาเอารถพ่อเอาเตะหัก <laughs> วิ่งไปแล้ว พับไว้อะพ่อกระจก เร็วมากเลยนะ
กระจกอย่างเดียว
มองไม่ทันเลยเร็วมากๆเลย
เร็วเร็วงานนี้ออกมาข้างนอกได้ป่วนอย่างเดียวไม่ได้สนใจอะไรเลย
โอ้ไปแล้วนะคะไปแล้วไปพักก่อนแป๊บนะคะเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> Hello everyone นะคะ Hello good morning everyone พบกับน้องใบบุญกันนะคะอยาก ออกมาวิ่งเล่นตอนเช้าๆนะคะ ดีดมากเลยนะคะน้องไหนเอฟไปอยู่ตรงไหนใบบุญไหนใบบุญอยู่ไหนเนาะไม่เห็นเลยเอากล้วยลอยอีกแล้ว
เดี๋ยวไปล่อมา โอ้ยกล้วยแค่อร่อยมากเลยเนี่ยโอ้ยกล้วยแค่อร่อยมากเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยนอนกินกล้วยดีกว่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรกูทำไมรู้เร็วจัง
ดูแม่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 สังเกตแม่นะคะ ดูสังเกตแม่ถอยเมยถอยก็ลูกเหยียบอาหารหมดแล้ว
อะไร
<laughs> กินแบบไหนเอาทีนี้เอา
อะไร จะมาแย่งอะไรกล้วยพ่อไปเล่นไหนก็ไปเลยไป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 เล่นไหนก็ไปเลยไปไป ไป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  อะไรอะไรเอามวยอะ ให้มวยดีกว่า
เมยกินหมดแล้วแม่เมยกินหมดแล้วตะกร้าพ่อแตกแล้วแตกแล้วไม่เหลือไม่เหลือแตกแล้วถอยลูกถอยมาแล้วแล้วคนไก
ใครไปทำอะไรตะกร้าพ่อ
โอ้โอ้โอ้ข้ามไปเลยนะคะ เดี๋ยวแล้วพี่ขาวพี่ดำพี่ขาวพี่ดำมาแล้วพี่ขาวพี่ดำมาแล้ว
กัดเลยครับเขากัดเลยครับเขากัดเลยครับเขากัดเลยครับ กัดเลยครับ โอ้ยเหมยกินหมดเลยเหมยเหมย
ใบบุญ แม่เหมยกินหมดแล้วแม่เหมยกินกล้วยหมดแล้วลูกแม่เหมยกินกล้วยหมดแล้ว
เลยตัวเองกินเลย
วิ่งมาแล้วพ่อ
อะไร อะไร
นี่ตัวเองมัวแต่วิ่งเล่นนะคะ
อย่ามาบังคับนะอย่ามาบังคับกินนะ
ตัวเองมัวแต่วิ่งเล่นนะคะ
อย่ามาบังคับนะยืนกินดีๆ อย่ามาบังคับอะไร จะมารีบไปไหน
แม่เหมยทานหมดแล้ว เนี่ยเด็กดื้อจอมซนของเรา
อายุมัน อย่ามาบังคับเฮ้ยลูกค้าลูกค้าโอ้ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
ไม่ทันใจหนู นี่เตะแล้วไม่ทันใจหนูเอาเต็มที่เลยพ่อวันนี้น่วมเลยนะ
อย่าใช้อารมณ์นะไปบุญนะ อย่าใช้อารมณ์นะไปบุญนะ
ไปดูปอกกี้วันนี้น่วมเลยนะ
ไปบุญเองมั่วไปหมดเลยไปบุญเองมั่วไปหมดแล้วเนี่ยดูอะไร
โอ้ยเตะวัวเตะวัว
เองมั่วไปหมดเลยไปบุญเองจะมั่วนะไปบุญนะดูสิอ้าวเตะ เองจะมาสาอะไรไปบุญเองมาทำอะไรเอ๊ะไปบุญเองจะมาทำอะไรบ้าบอกไปบุญ เองจะมามั่วอ้าวดูสิ ไปบุญเองจะมาอะไรไปบุญ เองจะมาไปบุญ
โอ้ไม่หมวยว่าถอยดีกว่าถอยดีกว่าใบบุญไม่ไหวเลย
ไปบุญเองจะมา จะมาแกล้งอะไรเนี่ยเองอย่านะไปบุญนะ เองอย่านะ เองอย่ามาบังคับเอานะ ไม่ได้นะนี่พ่อนะนี่พ่อนะนี่เองอย่ามาทำร้ายพ่อนะ ใบบุญนี่พ่อนะนี่นะ นี่พ่อนะ เอ็งรู้จักพ่อนะบุญเอ็งจะมาเตะขาหน้าขาหลังไม่ได้นะใบบุญนะเอ็งอย่าอย่าเอ้ย
พอป้อนอาหารอิ่มเลยจัดการพ่อเลยเห็นไหมแม่แม่จ๋าเห็นขาล่าขาหน้า
แม่แม่ โอ้ยยับใหญ่เลย ใบบุญ
ขาหน้ากับขาหลังเร็วเท่ากันเลยนะคะ
ใบบุญนี่พ่อนะใบบุญเอ็งอย่ามา ดูสิเอ็งใช้อารมณ์เลยใบบุญเอ็งใช้อารมณ์มากกว่าเลยใบบุญเนี่ยเอ็งอย่ามานะใบบุญนะ เอ็งอย่ามาหาทำแบบนี้นะ ไอ้บุญ ทำไมเอ็งเป็นช้างแบบนี้เนี่ยฮะ พ่อเหนื่อยเหนื่อยอยู่เอ็งจะมาอะไรกับพ่อนี่ ไอ้บุญอะไร เอ็งอย่านะไอ้บุญนะเอ็งอย่ามาขาหน้าขาหลังใส่พ่อนะเดี๋ยว เดี๋ยว พ่อรู้ทันลงนา รู้เอ็งจะเตะขาหลังนา ทำไมเอ็งเป็นช้างแบบนี้บังคับเอาแบบนี้เนี่ยฮะทำไมเอ็งบังคับเอาไปมั่วแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้เนี่ยฮะ โอ้หนูหิวหนูหิวหนูโมโหหิว นี่บอกเขาเรียกโมโหหิวแบบนี้บอก โอ้โหเอ็งจะมานักเลงใส่พ่อนะพี่บุญนะ เดี๋ยวพ่อโดนไม่เลียวพ่อนะไปเอาไม่เลียวมาสิจะตีเด็กสักหน่อยสิ ไหนไม่เลียวสิไม่เลียวสิ ไม่เลียวสิ กูหักไม่เลียวหักไม่เลียว มีหักไม่เลียวด้วยเอาไม่เหมยอ่ะ หมดแล้วอ่ะเหมยอ่ะกินให้หมดเลยเหมยกินให้หมดเลยเหมย กินให้หมดตัวเด็กดื้อเลยกินให้หมดเลยเนี่ยไอเด็กดื้อคนนี้นี่ มีการเป็นเสยขาหลัง
ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว พี่ดำพี่ดำพี่ดำมาแล้ว
อุ้ยดำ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 กัดเลยดำ
ไหนอะพี่ขาวพี่ขาวพี่ขาวขาวมาแล้วขาว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 กัดเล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 ยโอ้ยโมโหใส่พ่อพ่อเก่ง ดูสิดูสิดูสิ
เตะละ
มาเตะกัน
โอ้เตะดูดูดูเร็วเร็วเร็วนะคะ
ดูสิดูหมันเขี้ยวพ่อสิโอ้ยเด็กอะไรดื้อจัง เอ็งจะมาหมันเขี้ยวอะไรใส่ใครไปบุญ
พ่อมาแล้วพ่อตามพ่อแล้วนะ ว้าย
เดี๋ยวเก่งขึ้นหน่อย อ่าอ่าอ่าไม่เก่งนะไม่เก่งนะ อ่าอ่า เป๊ก อ่าอ่าโดนเก่งอ่าอ่า ไม่เก่งแล้วไม่เก่งแล้ว โดนเก่ง ดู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 ขาหลัง
เออขาหลัง
ดูขาหลังขาหลัง นี่มาโวยวายอะไรไปบุญ อันนี้มันของพ่อพ่อจะให้ใครกินก็ได้ พ่อให้แม่หมวยกินคนเดียวก็ได้ โอ้โมโหไปแล้วไปไหนจะไปไหนฮะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับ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 วิ่งครับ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  รถขาวกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เสียงดัง
อ่ะหวย เฮ้ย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  เมยอ่ะ โอ้ยทำอะไรรถพ่อน่ะ อะไรโวยบุญจะมาโวยวายอะไร จะมาโวยวายอะไร อิ่มเลยก็ โอ้ มวยอ่ะ
แม่เหมยสงสัยไม่ได้เคี้ยวนะ <laughs> เร็วมากเลย
หมดแล้วหมดแล้วบีบีบี บี
กินเยอะแล้วลูกได้จุกก็วิ่งด้วยกินด้วย
โอ้เดี๋ยวมันจะจุกเดี๋ยวมันจะจุกนะลูกโอเคไหมเดี๋ยวมันจะจุกโอเคไหมเดี๋ยวมันจะจุก
รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
ลากให้อยู่เอาให้อยู่ เอาให้อยู่ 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 คุณนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมาชมคลิปสนุกของเราวันนี้โหดมันฮา สายนี้สายการคอ สายนี้สายฟาดหางจระเข้นะครับผมไม่ต้องห่วงโอ้โหดูสิ นะครับสนุกกันตามท้องเรื่องวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป ชมคลิปของเราแล้วสนุกสนานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับท่านใดที่กด subscribe กดแชร์ให้เราขอให้ ร่ำร่ำรวยรวยถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยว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 ใบบุญมานี่ก่อนมาวัดนี้ก่อนมานี่
สวัสดีจ้าก่อนลูก
มานี่มามามาช่วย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 นะ มานี่ มานี่จ้าสวยจ้าสวย
จ้า
จ้าสวย
thank you very much for watching ขอบคุณค่ะ
ไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน
บ๊ายบาย
จะไปไหน จะไปไหน